โอเคก็ต้องกลับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านอยู่ผมนะฮะเอาไปแค่นี้นะวันนี้ผมก็จะมาต่อยมวยใน Xshot นะเปิดโจทย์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  คนหรือหินคนหรือหิน แพ้ มาถึงก็เปิดแพ้แล้วนะฮะแพ้มวยแพ้ กำโป๊ป่ะวะเนี่ย ต่อยไม่ตาย ทำไมวะทำไมวะอ๋อ ต่อยต่ำๆนะฮะต่อยต่ำๆ ไล่หวดไล่หวดไล่หวดนะ เชิงดีเหรอเชิงดีเหรอเชิงดีเอ้าเราได้นะเมื่อกี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มา บอกเลย เป็นไก่ให้เราต่อย ต่อย ครับเข้าไปเปิดมวยเปิดมวยใส่โค้งตีโค้งครับหักศอกใส่สับศอกสับศอกเป็นไงล่ะสับศอก สับศอก ฟัดกกหูฟัดกกหูฟัดกกหู เหยียบเหยียบ ทำไมล่ะคลาสทำไมล่ะคลาส เอ้ย วัดเชิงเหรอ เชิงเขาดีนะเชิงเขาดีนะเชิงเขาดีนะเชิง เดี๋ยวเหยียบเหยียบ นี่แม่งคนหรือหินวะเนี่ยไฟ เออ แม่งเอ้ยดูเลือดมันดิดูเลือดมันดูเลือด ฟัดเข้าหัว เหยียบ โอ้มันได้เราสองสามหมัดอ่ะ กระเด็น เหยียบดิจิตอลแบบดิจิตอล โอ้ดูมันต่อยเราดิ มันต่อยเราแรงมากอ่ะ นี่ผมก็เล่นในโหมดในพาฟ้านะฮะ ในพาฟ้ามันก็จะมีเวทีมวยใครที่มีการออนไลน์ก็สามารถใช้ได้มันก็เปิดตัวเฉยๆเร็วก็อัพชุดก็อัพก็ของก็ได้ แม่งเอ้ยต่อยเราต่อยมันโดนนะเนี่ย แม่งเอ้ยดูมัน เล็งต่ำๆโอ้โหไม่ตาย เล็งต่ำๆเล็งต่ำๆ โอ้โห ดูเลือดมันดิ สเต็ปนั่งแล้ว <laughs> นั่งเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลย <laughs> ยกสุดท้ายนะเว้ย อือหือ ต้องชนะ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  ต้องชนะ โอ้โหอะไรวะ
การแข่งขันรอบนี้สิ้นสุดแล้ว ยินดีต้อนรับผู้ท้าชิงคนอื่นๆ
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับมาต่อยมวยแพ้เดี๋ยว <laughs> บ๊ายบาย